เค้กอินทผลัมนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กจากผลไม้นะคะ ที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ ก็คือเค้ก เจ้าตัวอินทผลัมนะคะ ตอนนี้เรากำลังหั่นอินทผลัมนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แกะเม็ดออกมานะคะ แล้วก็ หั่น เอา มีดลงไปจุ่มนะคะ อันนี้สูตรเบื้องต้นเนี่ยเราได้มาจากสูตรของคุณพลนะคะ แล้วเราก็นำมา ดัดแปลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราไม่มี แป้งอเนกประสงค์นะคะ สูตรของดั้งเดิมของคุณพลเนี่ยเขาจะมี แป้งอเนกประสงค์ด้วยนะคะ แต่ว่าของเราวันนี้ไม่มีนะคะ เนื่องจากว่าเราเหลือแป้งแค่เป็นแป้งอันนี้นะคะ แป้งบัวแดง แป้งบัวแดงเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นแป้งพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนื้อที่เบานะคะแล้วก็ฟู เป็นพิเศษ ตัวนี้ส่วนใหญ่คนก็จะนำไปทำพวกซาลาเปานะคะ แล้วก็เค้กเนยนะคะ ตัวนี้จะใช้ แต่ คือดีกว่า คือเนื้อมันจะละเอียดแล้วก็เนียนกว่า เจ้าตัวที่เป็นแป้งเค้กในถ้าคนรู้จักก็ พัดโบกอะไรเงี้ยนะคะ แต่นี้คือแป้งบัวแดงนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรานำมาผสมก็คือเจ้า แป้ง ขนมปัง นะคะ แป้งขนมปังเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อแน่นใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีโปรตีนสูงนะคะ เหมาะสำหรับการไปทำขนมปังให้ขนมปังขึ้นฟู นะคะ เอ๊ะเนื้อแน่นหรือเปล่าเดี๋ยวหมายถึงตัวแป้งนะคะ ก็ลองไปเวลาที่เราจะทำ เค้กอะค่ะ หรือว่าทำขนมอบอะค่ะ เราก็ศึกษาเรื่องของแป้งกันนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่เขาทำอาหารลงใน YouTube อะค่ะ ก็จะมี คนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับแป้งเยอะแยะเลย ก็ลองไปหาฟังดู แต่สำหรับเราวันนี้เราก็นำแป้งสองตัวนี้ มาทำนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อินทผลัมนี้นะคะ ประมาณ200นะคะ220 กรัมนะคะ แป้งรวมกันนะคะ ได้ ก็ประมาณ200 210นะคะ ไข่2ฟอง น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง นมจืดนะคะ น้ำตาลทราย2อันนี้อย่างละ50 กรัมนะคะ เนย160 กรัมนะคะ นมจืดนะคะ65 มิลลิลิตร แล้วก็ผงฟูนะคะ เดี๋ยวขอเวลาหั่นอันนี้แล้วเดี๋ยว เราจะมานะคะทำต่อ เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วแล้วพอเราจะทำนะคะ เราก็หันไปวอร์มเตาไว้นะคะ แล้วก็มาร่อนแป้งนะคะ กับผงฟู นะคะใช้อุปกรณ์อะไรที่มีในบ้านเราเนี่ยค่ะ นะคะตะแกรงเล็กๆหน่อยจะได้แบบว่าไม่หก เลอะเทอะ ได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ก็คือเสียงของ เตาอบ นะคะ บางทีถ้าเราไปใช้ไอ้กระชอนร่อนแป้งที่เป็นใหญ่ๆอะค่ะเราก็จะต้องหาอ่างที่มันแบบว่าใหญ่ๆใช่ป่ะเพราะว่าบางทีพอร่อนไปแล้วปรากฏว่า มันก็จะออกข้างนอกอะค่ะอันนี้ปรากฏว่าในแป้งเรา มีผงการร่อนเนี่ยร่อนไปเถอะค่ะบางทีเราเก็บแป้งแล้วเราอาจจะมีผงมีอะไร หลุดลอดไป แล้วก็ร่อนแป้งนะคะ โให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทราย ขาว คนให้เข้ากัน นะคะ อันนี้อินทผลัมเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็ เราก็จะมาดูส่วนผสมของไข่ นะคะ แป้งเราพักไว้ อันนี้มีแป้งเหลือเศษๆอยู่ก็เคาะใส่เข้าไป ไข่นะคะ2 ฟองอันนี้ได้ไข่มาเป็นเบอร์เล็กมากๆนะคะก็ใช้ไปก่อนนะคะ2 ฟองไม่เป็นไร นะเดี๋ยวลองดูซิว่าเนื้อมันออกมาได้ไหมแล้วก็ ตีไข่นะคะพักไว้แล้วเราก็จะไปละลายเนยกับนมนะคะเอาเนยนะคะใส่ลงไปในหม้อ125 กรัมนะคะเสียงดังไปนิดนะคะแล้วก็นม125 กรัม เดี๋ยวไปที่เตาแก๊สกันค่ะ หนึ่งนะคะละลายเนยกับนมนะคะให้เข้ากัน นะคะเนี่ยค่ะเราก็ใช้ไฟ วงใน นะคะ ตั้งไปให้เนยอะค่ะเขาละลาย นะคะ เนยเริ่มละลายแล้วเราก็ ยกลง นะคะเมื่อกี้นี้เนยก็เนี่ยค่ะจะเริ่มละลายแล้ว เรายกลงก่อนนะคะ ใส่ลงไปในแป้งนะคะ เอาช้อนเนี่ยแหละค่ะคนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ใส่เจ้าเนยละลายกับนมละลายที่ละลายหมดแล้วนะคะ ใส่ลงไป เอาช้อนคน อันนี้ต้องเราก็ใส่ไข่นะคะ แป้ง คนให้ดูแบบว่าส่วนผสมเขาเข้ากัน อันนี้ใครใช้ไม้พายก็ได้นะ แต่ว่าพอดีใช้ช้อนแล้วมันก็โอเคแล้ว ก็เลยไม่ใช้ละช้อนนะ จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ นะคะ ดูว่าเขาเข้ากันละ เค้กของเรานะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ที่เป็นแบบว่าพิมพ์โลฟขนมปังอะไรอย่างนั้น ขนาดไหนก็ไม่รู้ไม่เคยวัดเลย ลูกก็เรียนออนไลน์อยู่ในห้องนะคะ รู้สึกห้องเขาก็จะเรียนกันแบบว่าสนุกสนานเหลือเกิน โอเคขี้เกียจปาดออกมาแล้วนะ ก็จะได้แล้วนะคะน่าจะ นะ ดูเหมือนเนื้อเหนียวๆจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะส่งเข้าเตาอบนะคะที่160องศานะคะเราก็จะส่งนะคะ ขนมของเรานะคะเข้าเตาอบไปแล้วนะคะจริงๆแล้วที่บ้านมีเตาเล็กด้วยซึ่งเตาเล็กเนี่ยก็เคยมีคลิปนะคะที่สามารถทำเค้กหรือขนมปังได้นะจริงๆวันนี้ใช้เตาบนอบก็ได้ก็คือเตาเล็กอะนะคะแต่ว่า ลืมไงนะไปเสียบปลั๊กของเตาใหญ่ไปแล้ว นะคะ ก็อบเตาใหญ่กันไปแล้วกันนะคะทิ้งไว้ประมาณอบไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะคะที่ประมาณ20นาทีผ่านไปหรือ30นาทีผ่านไปเราจะใช้ฟอยล์มาปิดหน้าเค้กนะคะเพื่อไม่ให้หน้าเขาไหม้เกรียมผ่านไปนะคะ20นาทีแล้วนะคะตามคุณพลเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราเอาฟอยล์นะคะไปคลุมเค้กนะคะเราก็เตรียมฟอยล์ไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคลุมเค้กกันร้อนนะคะเปิดเตาออกมานะคะอันนี้เราพับไว้นิดนึงนะคะพับแบบว่าเหมือนให้เขางอลงไปคลุมกับถาด นะคะแล้วก็ตอก นะคะแล้วก็ปิด นี่นะคะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็รอแล้วเราก็จะเมื่อกี้นี้เรากดไว้ที่60นาทีก็คือ1ชั่วโมงใช่ไหมคะทีนี้เรา คุณพลเขาแนะนำว่าเป็น1ชั่วโมง10นาทีเราก็จะเปิดเพิ่มไปอีก10นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเวลาอีกประมาณ10นาทีสุดท้ายนะคะเราก็จะมาเอา ฟอยล์นะคะออกก่อน เพื่อจะไม่รู้สีมีความรู้สึกว่าให้สีมันเข้มๆสวยหน่อยก็น่าจะดี นะคะก็เอาออกปิดไว้เร็วๆ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอีก10นาทีมาดูกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเค้กนะคะออกจากเตาอบกันนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาออกจากพิมพ์กันค่ะ แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอาเค้กออกกันว้ายร้อนนิดนึงนะคะ อุ่นๆอุ่นๆนี่ก้น เลย ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะคะเพราะว่าล้างแล้วล้างมือแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ